สวัสดีครับ เลขดับนะครับ เลขดับของโกสัมพีนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาพบกับสมาชิกทางนี้อีกแล้วนะครับ นะครับ เลขดับสิบหน่วยบนนะครับ พร้อมสูตรนะครับ หลายท่านบอก ทำยังไงเนาะสูตรบางท่านก็คำนวณไม่เป็นนะครับ วันนี้ผมจะทำ คำนวณให้ดูนะครับ ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ดับหกนะครับไปหลักร้อยนะครับ ดับหกแต่ว่าหกไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ดับแค่สิบหน่วยนะครับดับแค่สิบหน่วย ผ่านมาก็เจ็ดสิบกว่านะครับเจ็ดสิบกว่างวดแล้วนะครับ ผิดไปสองงวดนะครับ ผิดไปสองงวด งวดต่อไปนะครับวันที่หนึ่งมีนานะครับ แปดนะครับ ดับสิบหน่วยแปดนะครับ จะไปหลักร้อยอีกหรือเปล่านะ <laughs> ครับก็ ใครชอบก็จัดไปนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ครับผมจะคำนวณให้ดูนะครับ บางท่านบอกว่า คำนวณไม่เป็นทำยังไง <laughs> ครับก็ดูดูสูตรนี้นะครับสูตรนี้เขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า ใช้หลักหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วมาดูในสถิติที่ผมจดเอาไว้นะครับ ดูสถิตินะครับ นี่คือสถิติที่ผมจัดเอาไว้นะครับ อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งตัวแดงๆนี้ก็สามอ่าสามตัวท้ายนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมก็เขียนเอาไว้เพื่อให้มันแตกต่างนะครับจะได้ดูง่ายนะครับ อันนี้สองตัวล่างนะครับงวดที่ผ่านมาสามเก้านะครับ สามเก้านี่คือสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ ท้ายสองตัวครั้งที่หนึ่งนะครับท้ายสองตัวครั้งที่สอง แต่ว่าผมจะเขียนไว้ตามลำดับนี้ตามเรียงตามนี้นะครับ คราวนี้สูตรนี้บอกอยู่แล้วว่า ใช้หลัก หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็ ก็คือตรงนี้นะครับ หลักหน่วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ นะครับ มาดูงวดต่อไปดูนะครับ สามหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็เป็นห้านะครับ นี่นะครับห้านะครับ เพราะว่าคำนวณข้ามงวดนะครับ เอา คำนวณเอาห้ามาคำนวณแล้วมันจะออกงวดต่อไปนะครับออก ออกงวดหนึ่งมีนานะครับ ถ้าเราจะเอาสิบหกมีนานะครับเราก็เอาหนึ่งนะครับ นะครับสิบหกมีนานะครับเอาหนึ่งเทียบนะครับ แต่นี้ เอา หนึ่งมีนาก่อนนะครับเอาห้านะครับ นี่นะครับเราเอาตรงนี้นะครับคือหลักหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เอาห้ามาเทียบนะครับ แล้วมันจะออกงวดต่อไปนะครับก็คือ หกศูนย์สามนี่นะครับ ครับมาดูนะครับสูตรนะครับ นี่ห้านะครับต่อไปก็ดับแปดนะครับ นะครับ สิบหกมีนาก็ดับสี่นะครับ นี่นะครับก็คือสูตรนะครับ อย่าลืมนะครับใครชอบก็จัดไปได้เลยนะครับ ดับแปดสิบหน่วยบนนะครับ นะครับคราวนี้เรามาดูเลขล่างนะครับ เลขล่างเมื่อที่ผ่านมาผิดนะครับ ดับสามไปผิดนะครับ <laughs> นะครับสูตรมันก็มีมันก็ไม่แน่นอนนะครับมีผิดมีถูกธรรมดานะครับแต่ว่าถ้ามันผิดมาเราก็เสียตังค์เลย <laughs> นะครับ นี่นะครับเด็กล่างนะครับดับสิบหน่วยล่างเลยครับ ส่วนนี้นะครับผิดนะครับ อันนี้ใช้ใช้เลขสาม เลขสามนี่เป็นตัวยืนนะครับ บวกหลักสิบ บวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมผมเป็นตัวย่อของผมในรางวัลที่หนึ่ง นะครับ หลักสิบนะครับ เดี๋ยวดูให้ว่า คำนวณดูว่ามันผิดยังไงนะครับนี่นะครับหลักสิบ รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาก็คือเก้านะครับเอาเก้านะครับ คือข้ามมางวดหนึ่งข้ามงวดนี้มันจะมาออกงวดนี้นะครับเก้านะครับ สูตรนี้นะครับ เก้า เก้า แค่สามบวกนะครับแค่สามบวกนะครับอันนี้แค่แค่สามบวก สามบวกเก้าก็ได้สองนะครับก็ได้สิบสองนะครับเพื่อเอาตัวท้ายเลยนะครับ ถ้ามันเกินสิบแล้วก็เอาตัวท้ายนะครับถ้าถ้าบวกสิบแล้วก็เราก็เอาศูนย์นะครับ คราวนี้เอาเก้ามาบวกกับสามนี่มันจะได้ได้ได้สิบสองนะครับแล้วมันจะดับสามดับสาม เมื่อที่ผ่านมามาเต็มๆเลยนะครับสามเก้านะครับ <laughs> ผิดต้องเต็มๆเลยนะครับนะครับ ก็ผิดหวังนะครับผมก็ ผิดเหมือนกันนะครับผมก็ผิดหวังนะครับ ส่วนส่วนนี้ก็ยังแค่ได้อยู่นะครับสามบวกร้อยรางวัลที่หนึ่งเนี่ย สามบวกร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ่าสามบวกร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเอาสาม เอาสามมาบวกร้อยก็คือบวกกันได้หกนะครับ แล้วมันจะมาออกงวดนี้นะครับออกสามเก้าเนี่ย นะครับ มาดูสูตรนะครับ นี่นะครับ สามบวกร้อยรางวัลที่หนึ่ง บวกได้ เลขสามก็บวกสามก็เป็นหกนะครับก็ดับหก นะครับอันนี้คืองวดต่อไปนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ มันเป็นตัวเก่านะครับ เอาสามเอาสามมาบวกสามก็มันก็จะได้หกนะครับก็ดับหก เลขเลขท้ายเลขเลขเลขท้ายสองตัวนี่นะ มันจะออกงวดนี้นะครับ ถ้าเราสิบหกมีนาก็หกบวกสามก็เป็นเก้า สิบหกมีนานะ สิบหกมีนาก็จะได้ดับสาม เสียว <laughs> นะครับ นะครับ งวดต่อไปนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ย สูตรที่หนึ่งข้ามงวดเนี่ย ดับหกนะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับ จะใช้หรือเปล่านะครับมันจะดับซ้ำหรือเปล่านะครับ อย่าเพิ่งดูบางบางท่านก็บอกว่ามันจะไม่ผิดซ้ำมั้งแต่ผมทิ้งเลยนะครับ ถ้ามันผิดมาผมก็ทิ้งเพราะว่าสูตรมันเยอะนะครับ เอาใหม่ก็ได้นะครับ ครับขอบคุณนะครับ นี่คืองวดวันที่หนึ่งมีนานะครับ เลขล่างดับ สูตรที่หนึ่งนะครับดับหกนะครับ สูตรนี้ยัง ก็ผิดหนึ่งงวดเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ผิดแต่มันก็เดินมายาวนะครับ สูตรนี้เดินมายาวเพิ่งจะมาผิดงวดที่ผ่านมานะครับจะใช้หรือเปล่านะครับ ใครจะใช้ก็ใช้แต่ผมทิ้งไป <laughs> นะครับนะ อ่าอย่าลืมนะครับ ก็ พิจารณานะครับเลขดับถ้ามันผิดมาแล้วก็ ไม่ได้นะครับ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์สูตรอ่าเลขติดให้อีกสามสูตรนะครับ สูตรเยอะนะครับ สูตรเยอะนี่นะครับอย่าลืมนะครับ ว่าวันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งมีนานะครับ ดับสิบหน่วยบนแปดนะครับ สิบหน่วยบนแปด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ